อันใดก็จ้ะ
เพื่อมีผู้บ่าวผ่านมา
อุ๊ย สิมีผู้บ่าวผ่านมาบ่เนาะ เฮ้ยสิบแปดกะยาแลดปันนี่แม่แหละเนาะเออให้เอื้อยออกนา
ย้อนบวชดนเกินไทยบาน
อุ๊ยเสียงรอ
ก็เลยถือตาหวาน
ฮะเป็นตะลอบ่เนาะ
ไม้มังไปมีไม่
จังหวะ อยู่ทางไหนเนาะได้ยินแต่เสียง
ใจมันหุ่นทนบ่ไหว ปานไฟสุ่มรุ่มร้อนจีวรหอนจังศึกมา ถือถูกเทียนดอกคันหาย่างบอกลาสิกขาบท
อืม
เห็นภาพสุดรันทดผู้สาวเฮา เอาผัวแล
อ้ายเสียงผู้ชายอีหลีน้องพ้อยใส
้ว
น้องมักน้องมัก
น้องมักว่าสั่นโอ้ย ใส่เนาะ
ตั้งใจแน่แนวจะอยู่ให้ครบพรรษา ค่อยสึกออกมาพี่ว่ากับแม่เนื้อทองหาเทหาแหล่เก็บเงินเจ้าภาพใส่ซองไว้เป็นค่าดองมาขอนวลน้องแต่งงานตั้งใจไว้ว่า สา ลาดงขมิ้นออกมาหาแม่ตาหวานแต่ก็ต้องแห่พรรษาศึกมากลางคันได้ข่าวว่าแฟนเรานั้นแต่งงานกับหนุ่มบ้านไกล โอดบ่ได้ในใจพระหนุ่มโอดบ่ได้ในใจพระหนุ่มปานไฟสุมมันหุ่มมันห่อนลืมก่อนทันไฟซึกมาได้เฝ้าแล่นไปหาเห็นกับตาเธอมีผัวแล้วไปนั่นแปลวอยากขึ้นบวชใหม่คือเหตุกันได้ป่านนี้สาวมันปวดมันร้าวที่สุดในชีวิตน้ำตาไอทิศมันไหลลงยาวยาว ลืมได้ไงน้องสัญญาสองเรา ว่าศึกออกมาที่ให้เบิ่งโกขาขาวได้เตรียมผู้เฒ่าไปขอเจ้าวิวา มันคืนมันคงตรมอยู่ในในอุตส่าห์ตั้งใจบวชแทนคุณมารดา เขาบวชเจ็ดวันแต่อายบวชหนึ่งพรรษา คิดว่านวลน้องจะอนุโมทนาในได้แก้วตาจะมีเวลาไปหารักใหม่ หัวจะละมันมุนอุยปุยหัวจะละมันมุนอุยปุยเธอคุยเบาเหยียดเสียดใจว่าบวชตนไว้ที่ทนใดไทบ้านบองซาลือว่านี่หรือบักทิดผีบ้ากลางพรรษามึงกล้าศึกใด มึงบ่อับอายไทยบ้านบ่ มันเจ็บในใจ ไอ้ทิดน้อม
ผู้เบา มาสองคนมิตรพูลลอ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อใหญ่แสวงครับ
แดงแดง
ผู้หนึ่งใส่เสียสีชมพูผู้หนึ่งใส่เสียสีฟ้าเอื้อยเอื้อยสิเอาผู้ใด
ขอบคุณครับ
เอาคือมาสองคนมัน
จังว่ามันแบ่งมาลงโตเขามีสามเพิ่นมีสอง เอาเอาผู้ใดล่ะพ่อยใส
ขออนุญาต
ผู้นี่ก็รอผู้นี่ก็รอแต่ว่ามันมีสองคน
หลับพวงมาลัยก่อน อันนี้พวงมาลัยผู้ใดครับ อ๋อพี่ตุ๊กบสกกราบขอบพระคุณนะฮะสำหรับพวงมาลัยน้ำใจที่มอบให้นะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะพี่ตุ๊ก ค่ะเราก็ให้กันเองนี่แหละค่ะ
อ้าว อันนี้มันหมอลำขายจอบหรือว่าจังไดวะเนี่ย ฮะ เออ มีเรื่องกับใครมาหรือเปล่าฮะทำไมปากแดงโดนต่อยมาเหรอครับ
กินลาบมาครับ
อันนี้คือที่บ้านมีกระจกไหมฮะ
ไม่มีครับ
<laughs> โอ้ยหามึงเอ้ย
ใส่แม่สิได้บักจก
ปาด
มาสองคนแม่
โอ้ย
อุ้ยเขาจะแบ่งจังไหนดีเนาะ
ดูไม่ออกเลยว่าช่างสำราญนะนี่ โอ
ใส่แม่สิ้เป็นคนได้บักจก
ใครใครทำร้ายขนาดนี้
เมียครับ
อ๋อเมียโอ้ อันนี้
อาย
มาอยู่บ้านเขานี่ขออนุญาตหรือยังสามสาวเนี่ยฮะ
โอ้ยแอบเข้ามาประตูบ้านไม่ได้ปิดก็เลยเดินเข้ามา
ห่วย
มาเจอหมีเจอมอมมันบอกว่าเข้าได้ครับเข้าได้ครับ
เออ
ห่วย
ใจเย็นๆเขาเป็นผู้หญิง โอ้ยเอาไว้ไปทะเลาะกับจิ้งจกนู่นนะ
ก็ดุแท้ ก็ดุแท้เนาะ
เออ เออ เอาแนะนำตัวเองก่อนครับ
โอ้
ไว้ยังบ่ได้แนะนำ
คือสามาท่าน
โอ้ย ขอแนะนำตัวเองก่อน
มาท่านใจเนาะเออ
เออ สบายดีพี่ละน้อง ลองฟังวาดวาทศิลป์ศิลปินเมืองอีสานเป็นวานแววเป็นแนววาย ทำด้วยใจที่เต็มร้อยเป็นห้อยสินจากผู้บ่าว แฟนหนุ่มๆสาวๆกำมวลใดพระสงฆ์ให้มวลหา กำผู้เอ่
โอ้ยเพันซื้อกำภู
ย ชีวิตเดิมจากรากหญ้าลูกเศร้านา
ซื้อมวนเนาะ
อยู่บ้านไห้
เอ้าเป็นลูกเช่าหน้าติ
แต่มีใจที่หักมันศรัทธาท่านพุทธคุณ
อุ้ยธรรมะธรรมโม
น้อมดวงใจไปพักสน
สเปค
เพิงต้นห่มพระโพธิ์สีจากลูกเน้นจนเป็นพระพุทธคุณได้บุญตุง
อุ้ย อุ้ยเพิ่นเคยบวชเน้นเป็นพระพร้อม
ถือความเพียรเขาเรียนรู้บูชาคุณบุญเขาบาทได้สมมาตรจังมุ่งไว้ไผ่กะเอิญทานมหา
อ๋อเพิ่นเป็นหมา
มหา เออ
ฟังผิด
โอ้ย
ใช่
เออ โอ้โหอันนี้มันจะเป็นตัวตลกหรือว่าตัวโกงวะเนี่ยฮะ
ทำไมดุจัง เป็นโจรหรือเปล่า
เออไอหมีมาไอหมีมา เออเออเออ ไอหมีมันตกใจมันนึกว่าใครมีเรื่องอะไรกันวะเออ
ทำ
ไอหมีมาตรวจการไอหมีมาตรวจการ เอ๊ะมันเห็นคนหน้าตาประหลาดประหลาดไอหมีเออเอาถึงไหนแล้วอ่ะ
ไผกับเอิญทันเป็นหมา
มาหา
เออ
โอ้ย เนโน ชีวิตคนสนห่มฟ้า ไปตามวางทั้งลิขิตชีวิตของมหาผู้สู่เสียงหวังมาทางนี้ ความรู้ดีประจักษ์แจ้งอยากแย่งคุณบุญแม่พ่อ
โอ้เพิ่นนี่เพิ่นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่สวนน้ำเด้
พ่อได้ก่อเพิ่งเท้าบัดยามเท่าแก่ชรา
โอ้พ่อกับแม่เฒ่าแล้ว
พ่อแม่เอ๋ย ดูอยากจากมาฝากฟ้ายังเที่ยวห่วงได้ท่วงถึงผู้กระดึงทั้งเมืองเลยได้เอ่ยน้ำและถามเรื่อย
โอ้ใหญ่มาจากภูกระดึงอืม
ยามได้ยินเสียงพินหาวยาวนำแขนเสียงแล่นตะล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 ะ โอ้ย เนโน คิดหอดพ่อคิดหอดแม่ ได้แต่แลเบิ่งขอบฟัง สะอ่อนโอ ว่าโอน้องในยามนี้
โอ้ หูจักกันแล้วเนาะไอ้ายมหากำภู
แมนครับ
ไอ้ายซื้อมหากำภูใส่สุดสีชมพู
แมน อันนี้มหาโจร
<laughs> ใส่สุดสีฟ้า
โอ้หัวเราะให้มัน ไอหมีตกใจหน่อย
มันตกใจจริงๆมันตกใจจริงๆแล้วมันจ้องแล้ว
ไอหมีตกใจ นี่ วันหลังอย่าไปให้ข้าวไอหมีนะมันไม่ยอมกินนะโอ้โห
โอ้ยเนาะ
โอ้นี่เป็นมหาโจรจริงๆนะฮะ
เออ ค่ะ
มหาโจรหัวเราะยังไง
<laughs> หมาจำไม่ได้
หมายังจำไม่ได้เลย
อย่าว่าแต่หมาจำไม่ได้เลย
เมียแกก็จำแกไม่ได้แล้วตอนนี้
เออ เออ
เออ เออ
โอ้สภาพดูฮะ
ค่ะ
แต่ชุดแวบวับวับวับนะ
เอาละ ใช่ค่ะ
โอ้โห ถึงจะเป็นแบบ นี่ขายจอบเหรอฮะ
ขุดแล้วก็ปลูกครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นพนักงานปลูกต้นไม้นี่ทุกต้นนะ
เป็นพี่สำราญนะ
เออไม่สำราญก็สำลิน
ไม่พี่สำรินก็สำภู
ไม่สำลินก็สำราญ แล้วก็
สำนาค
เออสองคนเหรอฮะ
อ๋อ
อ๋อ
มีสำพีด้วยนะ
สำพี
แล้วมีสำนาคสำแหวงนะคะช่วยกันปลูกนะคะได้ข่าวว่าทุเรียนตายไปต้นหนึ่งแล้วเหรอคะ
ครับผม ครับผมก็ เหี่ยมันเหี่ยวซื่อๆเนาะพญายแหวง
อ๋อ ค่ะเอาใจช่วยนะคะคุณพ่อ
เออ ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับอ้าวนี่แหละครับก็แนะนำตัวเองนะครับ
ค่ะ
อี พี สี่ มหาพามวลมหาพามวลฮะอะไรนะ มีคนเขาขอเอาอีกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าทะเลาะกับหมาแล้วเว้ย้
โอ ย เวลาเจอคนแล้วไม่ทะเลาะ
เออ
โอ้ยเห็นหมาแล้วดีนะ
ไล่กวดไอ้หมีเฉยเลยโอ้ยสงสารได้หมีเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้หมีมันจะมานอนเดี๋ยวมันก็ไปนอนบ้านพี่นุนู่นน่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปอยู่บ้านพี่นุอ่ะ
มันไม่เข้าบ้านเรานะ
เออเดี๋ยวมันไปนอนบ้านพี่นุแล้วพี่นุมานอนบ้านเรานะเออ
เออ เออ
เออ
ก็ดีเหมือนกันนะ
<laughs> มันจะดีนะ ค่ะ ค่ะก็แนะนำให้อยู่จากระบาดนี่เอามาเตยมวนๆกันดีกว่านะไอ้
ครับผม เออ ครับผม มีมีหน้าเวทีเขาขอเต้ยมา
ขอเตยตีโอ
เออเอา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 เต้ยก็เต้ยครับพี่น้องครับเอา
้ ได้ค่ะได้